ร้อยวัดพันบุญ
ร้อยวัดพันบุญสัปดาห์นี้ชวนกันมาที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชจันเสนใครเห็นเป็นต้องร้องว้าวกับศิลปะศาลเจ้าที่ไม่เหมือนใครกับการเลื่อมใสของอาจารย์แห้วผู้ก่อตั้งใช้ปัจจัยเพียง สามพัน ในการสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ได้พร้อมลอดใต้ปากเสือปากมังกรแก๊งก่อการบุญไม่รอตะตอนย้อนขอลอดก่อนไปพร้อมกันพร้อมขอความปังจากกุมารไอ้ไก่ได้เคล็ดลับโดนใจกุมารไอ้ไก่บันดาลโชคจะสนุกสนานล้านแปดขนาดไหนอาทิตย์นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
อาสาน
โอ้
คารวะท่านเป่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ ยอ้าว
ไม่ใช่ท่านเปาครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
นี่คือซาลาเปาครับ วันนี้
ตายแล้วค่ะ
เราจะพาท่านมา
จ้ะ
แก๊งก่อการบุญจะพาท่านมาชมศาลเจ้าพ่อนาคราช
ค่ะ
อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์
โอ้โห
ครับ
โอ้โหเด็ดมากเลยค่ะเหมือนมาส่งสวรรค์เลยค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรก็จะให้คุณตุ๊กและคุณซินดี้พาไปชมอะครับ
โอ้โหเหรอคะ
โอ้แล้ววันนี้พี่จุ๋ม
เชิญครับ
เดี๋ยว
โดนอะไรมาคะนั่นน่ะ
เดี๋ยวโอ้โหเตรียมพร้อมค่ะเขาเรียกว่าฟิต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 
เป็นอะไรอะครับพี่จุ๋ม
คุณนายก็อย่ามาถามมากนักนะ ถ้าเยอะก็อย่างนี้แหละ โอ้โห มีมีอะไรดีคะที่ศาลนาคราชนี่คะ
โอ้มีหลายจุดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
โอ้ โอ้เหรอคะอยากจะไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเลยดีไหมคะคุณนายคะ
ดีค่ะเชิญเลย
เชิญเชิญเข้าเข้า
มาสิ
ค่ะ
นี่เลยครับเข้าทางนี้เลย
พี่คะเราไปกันเลยดีกว่า
เชิญ
ครับเชิญครับ
นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมนำไปครับเชิญครับ
อุ้ย
นี้จะเปิดรายการหรือจะเปิดศาลไข่ฟงกันคะแก๊งก่อการบุญก็วันนี้แก๊งก่อการบุญจะชวนคุณผู้ชมมากันที่ศาลเจ้าพ่อนาคราชจันเสนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์แค่มองไปมองมาบรรยากาศก็พาเพลิดเพลินมองไปรอบๆก็เหมือนอยู่ประเทศจีนเพราะสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นนั้นเน้นแบบศิลปะแบบจีนความงดงามของสิ่งปลูกสร้างจึงเป็นที่เย้ายวนของแก๊งก่อการบุญอยากจะเป็นนายแบบนางแบบอมวยอตีแบบนี้ว่าแต่อย่ามัวเดินแบบกันเพลินนะเจ้าค่ะเพราะศาลเจ้าพ่อนาคราชยังมีอะไรให้ชมอีกเยอะเลยนะเจ้าค่ะ โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้เล่ากันว่าเป็นเมืองโบราณที่อายุมากกว่า สองพัน ปี ถูกสร้างจากพลังศรัทธาของชาวบ้าน ตั้งอยู่ใกล้วัดจันเสน เดิมทีเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆ มีหนองน้ำอยู่หน้าศาลเจ้า และเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่อาศัยของปู่นาคราช ย่านาคราช ตามความเชื่อแต่โบราณ เชื่อกันว่าท่านจะคอยปกปักรักษาทรัพย์สมบัติใต้พื้นดินทั้งหมดจนหลายคนศรัทธาศาลเจ้าแห่งนี้
มีทานเป็นบารมี มีจิตใจที่งดงามเป็นพระนิพพาน อยู่ที่ไหนเขาก็อยู่ได้ ใครที่มีวาสนาแล้วเธอเป็นทุนนะ เธอก็จะอยู่ตรงไหนได้ มีบุญเป็นบ้านก็หมายถึงว่าเธอได้อะไร มีหลักชัยที่สามารถต่อบุญเธอยอด วันเนี้ย เรามีเมีย เราตายไปเมียเขาก็หวงใหม่ มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้ว เนี่ยมีลูกศิษย์อาจารย์เยอะแยะ แม้กระทั่งอาจารย์ สามวันก็เป็นของคนอื่น สามเดือนก็ไม่ต้องพูด สิบปีไม่ต้องพูด เข้าใจยัง
ด้วยความศรัทธาของอาจารย์แห้วหมอดูเทวดา ผู้บุกเบิกศาลเจ้าแห่งนี้ได้บูรณะต่อเติม พลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ เพียงเงินติดตัวเพียงแค่ สามพัน บาท ไม่ขาดไม่เกิน จนมีพลังศรัทธาร่วมกันก่อร่างสร้างบุญ จนศาลเจ้าแห่งนี้มีความวิจิตรงดงาม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์
เอ่อศาลนี้ก็คือเป็นศาลหลังแรกศาลหลังแรกที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นนะ
อืม
ครับ
ครับจากเงิน สามพัน
อืม
บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็จากแทนที่ศาลที่ศาลเดิมที่เป็นศาลไม้เป็น
อืม
ค่ะ
เรือนไม้หลังเล็กๆซึ่งผุพังไปตามกาลเวลา
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็กลับมาที่นี่เพราะที่นี่เป็นบ้านเกิดอาจารย์นะครับก็เลยมาสร้าง
อืม ครับ อ๋อบ้านเกิดท่าน
มาสร้างณที่เดิม
ครับ
ก็มีประวัติที่จะมาสร้างมาอะไรเดี๋ยวให้อาจารย์กล่าวฟัง
ได้ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ เอ่อถ้าดูตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วก็ว่า สินแสจากเมืองจีนนี่เขาเคยมาเห็นเขาก็บอกเป็น เป็นฮวงจุ้ยที่ดีมาก
โอ้
พื้นหนึ่งที่มีน้ำอยู่ด้านหน้าเห็นไหม
ค่ะ
น้ำนั้นก็คือเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นแหล่งน้ำในสมัยทวารวดี
ค่ะ
คู่เมืองจันเสนลงมานะครับ
อืม
อืม
แล้วหลังนี้ก็หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาแปดเดือน
แปดเดือนสร้างเสร็จเหรอคะ
แปดเดือนสร้างเสร็จ
ใช้
อุ้ย
ครับ
แปด
รวดเร็วมาก
แปด
อืม
เลยค่ะ
เดือนครับแปดเดือนที่สร้างเสร็จ
ครับด้วยจิตศรัทธา
จากจากจากเงิน
อืม
สามพัน บาท
ครับอืม
จ้ะ
หลังนี้เสร็จแล้วก็ รวมทั้งองค์เทพลงฉลองอะไรเสร็จก็อยู่ประมาณสามสิบล้าน
โอ้สามสิบล้านจากสามพัน
สามสิบล้าน
จาก สามพันบาทประมาณ
บาทนะครับ
บาท
สามสิบล้าน
โอ
แปดเดือน
ใช้
้
แสดงว่าแรง
เวลาแปดเดือน
แรงศรัทธา
ครับ
โอ
ครับก็บรร
ของ
้
ดา
อืม
ของคนนี้เยอะมาก
บรรดาลูกศิษย์นะครับ
ครับ
ศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมกัน
ค่ะ
ช่วยกันอิฐหินปูนทรายเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์อะไร
ครับอืม ครับ
ค่ะ
โอ
ต่างๆเนี่ย
ครับ
้
ซึ่งไปไปได้เร็วมาก
ก่อนหน้านี้ผู้ดูแลศาลเจ้าพ่อนาคราชคนแรกคืออากง ซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่จับจองพื้นที่บริเวณศาลเจ้าเป็นที่ทำมาหากิน ได้เล่าขานสืบต่อกันมาว่า เคยเห็นพญานาคสองตัวเล่นน้ำอยู่ในบึงโบราณหลายครั้ง เกิดความสงสัยจึงได้ลองเสี่ยงทายดู จนได้รู้ว่าเจ้าพ่อนาคราชนั้นตั้งใจมาบอกให้สร้างศาลเจ้านั่นเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดศาลเจ้าแห่งนี้ขึ้น เมื่อก่อนนี้ศาลเจ้าทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ได้มีการบูรณาการศาลเจ้าครั้งใหญ่ จนทำให้เกิดเป็นองค์เทพ เทวรูป พระในปางต่างๆมากมาย เช่น พระยูไล เจ้าแม่กวนอิม เทพเจ้ากวนอู เทพเจ้านาจา เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะ พระสิบแปดอรหันต์ เทพเจ้าตีจังอ้วง เป็นต้น จากเงินเริ่มต้นเพียง สามพัน กลายเป็นงบประมาณกว่า สี่สิบ ล้านบาท และศาลหลังแรกก็สร้างสำเร็จเสร็จสิ้นในเวลาเพียง แปด เดือน ในระหว่างทำการก่อสร้างนี้ได้มีผู้มีจิตศรัทธา พากันมาบริจาคสิ่งของที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นจำนวนมาก นอกจากชาวไทยที่หลั่งไหลมาไหว้ขอพรแล้ว ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ กรุ๊ปทัวร์ต่างๆ ได้ให้ความสนใจ จนแก๊งก่อการบุญอดทน ทนไม่ไหว ขอไปไหว้ปู่ย่านาคราช ร่วมบุญกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนกันไปเลย
มีจีนมีเวียดนามแล้วก็มีฮ่องกงมีสิงคโปร์มาเลเซียไต้หวันด้วยมีทุกที่
โอ้ โอ้เยอะแยะมากมายเลยแล้วแล้วทำไมถึงเลือกพามาที่ศาลเจ้านาคราชคะ
เยอะเยอะแยะเยอะแยะครับ จริงๆนะศาลเจ้าพ่อนาคราชเนี่ยคือพูดถึงนี้นะไอหมอดูเทวดาอาจารย์แห้วนี่นะก็คือศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็หมอดูอาจารย์แห้วเนี่ยคือว่าเป็นอาจารย์ที่ใจดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือช่วยทุกคนแล้วก็ช่วยทั้งต่างต่างประเทศทั้งอะไรเพราะผมอยู่กับอาจารย์แห้วอ่ะนานแล้วผมก็ไปกับอาจารย์ตลอดผมเป็นล่ามของอาจารย์โดยตรงครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมรู้ว่าเขาช่วยได้หรือไม่ช่วยไม่ได้เพราะผมรู้แล้วมันช่วยจริงๆช่วยทุกคน
โอ้
อืม
โอ
อ่า
้
ครับ
เป็นล่ามแปล
ใช่ใช่ใช่เป็นแปล
จะดูดวงดูดวงก็แปลให้ฟัง
ใช่ใช่เลยครับใช่
โอ้
พี่วิชัยก็อยู่กับพระอาจารย์อาจารย์แห้วมาตลอดเลยใช่ไหมครับตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยใช่ไหมครับ
เลยครับ อ่ะ ใช่อยู่กับอาจารย์แห้ว ครับผมครับผมตั้งแต่เด็กเพราะผมรู้จากเจ็ดภาษา
โอ้ครับ โอ
โอ้โห
อืมแล้วก็เลย้ได้ทุกภาษาไปแล้วก็ล่ามไปตัวยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเจ็ดภาษานี่แบกหนักบ้างไหมคะเนี่ยในตัวเนี่ยอ๋อเหรอคะโอ้เยอะ
ไม่หนักครับ <laughs> สบายสบาย
ครับ
ขอให้ช่วยได้ศาลเจ้าเจริญ
นะคะเนี่ย
ครับครับ
เจริญก็โอเคแล้วผมก็ดีใจ
ครับโอ้
ยอดเลยค่ะ
ขอให้คนที่มานี่นะมาช่วยได้ทุกคน
ครับ
ค่ะค่ะ
เนี่ยอ่าก็คือกลับไปได้อะไรกลับไปนะผมก็ดีใจมากไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ได้โชค ครับโอ้ดีครับจิตกุศลจริงๆครับพระอาจารย์ครับผมฮะก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่วิชัยด้วยนะครับที่ทำให้ศาลเจ้านี้เจริญนะครับ
ครับอืม ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับครับขอให้
ครับ
อนุโมทนาบุญนะคะพี่
แข็งแรงครับ
ครับครับ
วิชัยค่ะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าครับครับ
ครับขอบพระคุณครับ ครับ
นอกจากนี้ยังมีกุมารไก่ทองที่ใครหลายๆคนต้องมาขออธิษฐานตั้งจิตตั้งใจกันให้ดี เคล็ดลับง่ายๆในการอธิษฐานขอเพียงแค่เอาหัวแม่มือตัวเองไปประสานที่หัวแม่มือกุมารไก่ทองแล้วอธิษฐานแบบคุณจุ๋มและคุณซินดี้แบบนี้
อุ้ยน้องซินดี้ขามาแล้วของเด็ดของเด็ดของเด็ด
ค่ะพี่จุ๋ม อันนี้ว้า
นี่ นี่คุณไก่ค่ะ
ว
คุณไก่นี่จะให้โชคขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคล ส่วนใหญ่จะขอเลขเด็ดค่ะ
โอเคกุมารทองคุณไก่นะคะเป็นอะไรกับกุมารทองคุณไข่คะ
เด็ดเลยค่ะจะ คุณไก่ค่ะ โอ้โหนี่นี่นี่อันนี้คุณไก่เนี่ยเด่นดังมาก่ค่ะไม่แพ้คุณไก่เลย
อ๋อใช ต้องมีไก่ก่อนไข่เนาะโอ้ยสาธุค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเอานิ้วโป้งทางซ้ายมือนะคะ
อย่างนี้นะคะใช้มือนะคะ
นิ้วโป้งทางซ้ายมือแปะชนกันเลยใช่ค่ะแปะโป้งเลยนะคะ
อย่างนี้ดีกว่าเนาะโอ้
หลังจากไหว้ศาลเจ้านาคราชด้านบนเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วข้างล่างของศาลเจ้าแห่งนี้ยังมีลอดปากเสือปากมังกรเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงข้างในจะเป็นอย่างไรตามแก๊งก่อการบุญไปกันเลย
อ๋อค่ะพี่อำนาจอันนี้คือเราต้องเดินเข้าปากเสือใช่ไหมคะอันนี้แล้วเราจะไหวฉันที่จะไหวไหมคะพวกเรา
โอ้ ยถ้าน้องซินดี้ไม่ไหวแล้วพี่จุ๋มจะไหวไหมเนี่ยก็เคี้ยวก็ยากขนาดเนี้ย
โอ้ยน่าจะนุ่มนะคะ
แหม่ อัอีนี่ก็พูดไป
แล้วทำไมเราต้องเข้าปากเสือแล้วเราจะไปออกทางไหนคะพี่อำนาจ
เอ่อตอนนี้เราเข้าปากเสือแล้วก็จะไปออกทางปากมังกร
อ๋อ
ทีนี้ทำไมต้องเข้าทางปากเสือเพราะเสือเป็นสัตว์ที่ดุร้าย
อ๋อ
แล้วข้างในจะเป็นยังไงตามผมเข้ามาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกคนละปากเหรอคะ
ครับครับ
เสือเสร็จแล้วไปโผล่มาก่อน
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ ว้าวไปดีกว่า
ต้องบอกว่าปากเสือปากมังกรนี้เป็นกุศโลบายทางธรรมตามความเชื่อของคนจีนนั้นเสือถือเป็นสัตว์ดุร้ายเมื่อข้ามประตูปากเสือไปได้เพื่อจะได้ทำลายสิ่งชั่วร้ายภายในชีวิตให้ออกไปจากชีวิตเพื่อให้ไปพบเจอแต่สิ่งดีๆในการลอดผ่านปากมังกรแต่ระหว่างนั้นจะได้ชื่นชมกับงานศิลปะที่ถูกวาดไว้เป็นแดนนรกภูมิขุมต่างๆให้คนเข้ามาได้พิจารณาสิ่งดีสิ่งชั่วสิ่งถูกสิ่งผิดในปากเสือปากมังกรแห่งนี้และครึ่งทางจากแดนนรกภูมิเราจะมุ่งไปที่สวรรค์จะมีถ้ำดาบทฤาษีชีภัยแสดงออกถึงผู้ทรงศีลเปรียบเสมือนโลกมนุษย์ถ้าใครปฏิบัติตามศีลตามธรรมก็จะทำให้ได้ขึ้นสวรรค์ตามความเชื่อ
เอ่อตอนนี้เรามาอยู่ ที่จะขึ้นแดนสวรรค์แล้วนะครับแต่ก่อนเมื่อกี้นี้
ว้า ว
แต่แต่เมื่อกี้นี้นะครับที่เราเดินเข้าไปในห้อง
ดีใจ
ค่ะ
ในห้องตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
นั่นคือว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปแดนสวรรค์
ค่ะ
คนเราจะต้องมีการ ฝึกสมาธิบำเพ็ญเพียรก่อนทีนี้คนที่จะฝึกสมาธิบำเพ็ญเพียรได้ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นพวกพวกฤาษี
อืม โอ
ค่ะ
เพราะอยู่ในถ้ำในเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นองค์ฤาษีทั้งนั้น
้
ค่ะค่ะ
เลยนะครับก็ต้องไปฝึกตรงนั้นก่อนนะไปฝึกสมาธิฝึกฝึกจิตฝึกอะไรของตัวเราก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอเราพ้นตรงนั้นแล้ว เราถึงจะขึ้นสวรรค์แล้วก็ไปเกิด
โอ
ไปเกิ้ดในภพใหม่นะครับคือตรงนั้นเสร็จแล้วตอนนี้เราเราแสดงว่าเราพ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราบำเพ็ญเพียรเรียบร้อยแล้วเราจะขึ้นสวรรค์ตามไปครับ
ดีเลยค่ะเราจะไปสวรรค์ดาวดึงส์
เสร็จแล้วเดินต่อมาก็จะพบกับสวงสวรรค์อันสวยงาม มีเหล่าบรรดานางฟ้าเทวดาเซียนใหญ่น้อยมาคอยต้อนรับ เพลิดเพลินจำเริญตาทำให้แก๊งก่อการบุญพาฟินกันไปทั้งกวน แต่ก่อนจะออกไปปากมังกรจะต้องสะดุดตากับเทพองค์ใหญ่ หน้าตาเข้มขรึม ถือกระจกบานใหญ่ไว้คอยส่องก่อนออกจากปากมังกร ไม่ใช่ไว้เสริมสวยแต่งหล่อกันนะเจ้าคะ แต่นี่มีความหมายว่าเมื่อเทวดานางฟ้าตนใดที่หมดบุญจากสวงสวรรค์แล้ว ก็ต้องไปเกิดอย่างโลกมนุษย์ ก็ต้องส่องกระจกเพื่อลืมทุกอย่างบนโลกสวรรค์แห่งนี้ เพื่อไปเกิดเป็นปุถุชนคนทั่วไป
ทำไมจะส่องกระจกให้ลืมเหรอครับ
เฮ้ยคุณเป็นใครอะคะ ตายแล้วได้ผลจริงๆด้วยไม่มีส่องมานานแล้ว
จำไม่ได้เลยผมก็จำไม่ได้เลยครับว่าเป็น
แหม จะลืมกันไปง่ายๆได้อย่างไรล่ะคะ คุณตุ๊กท่านประธานฟู สงสัยจะส่องสักกี่ครั้งก็ลืมเธอไม่ได้มากกว่านะคะแบบนี้ นอกจากศาลเจ้าปู่ย่านาคราชแล้ว ที่นี้ยังมีเทพเจ้าหมอหัวโตเป็นแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่ในยุคเก่าของจีน ได้รับการยกย่องว่าเป็นปฐมจารย์ของการศัลยกรรม การผ่าตัดตลอดมา ตามนิยายสามก๊กและเรื่องเล่าของชาวบ้าน ท่านเป็นผู้รักษาท่านกวนอู ใช้การรีดพิษออกจากกระดูก จนเป็นที่กล่าวขานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน หากได้มาสักการะบูชาท่านแล้ว จะมีความเชื่อเรื่องสุขภาพ ร่างกาย ปลอดโรค ปลอดภัย แก๊งก่อการบุญก็ไม่รอช้า เข้าแถวเรียงราย ขอพรไปตามๆกัน
ในตำราอยู่ในสามก๊กนะครับ เพราะท่านเป็นหมอครับเป็นหมอเป็นเป็นเป็นแพทย์นะครับที่อยู่ใน กองทัพนะครับที่รักษาคนทั่วไปนะครับ ก็มีในตำนานก็มีอยู่ครั้งหนึ่งในประวัติมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ องค์กวนอูนะครับที่เป็นนักรบอยู่ โดนธนูเกาทันของฝ่ายข้าศึกนะครับ ที่ที่อาบยาพิษ โดนเข้าไปทีนี้พิษมันก็แล่นไปตามร่างกาย เข้าไปถึงกระดูกถึงอะไร ก็ได้แพทย์หัวโถพวกนี้แหละครับผู้นี้เป็นผู้ผ่าตัดผ่าตัดให้ถึงกระดูกแล้วก็ขูดเอาพิษขูดเอาพิษที่ติดกระดูกออกในขณะที่ท่านผ่าตัดท่านองค์กวนอูก็ ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งจิบเหล้าจิบอ่านหนังสือจิบเหล้าไป เหมือนท่านเป็นคนที่มีความแข็งแรงครับก็ท่านหัวโถก็เลยผ่า ผ่าตัดตรงนี้รักษาท่านกวนอูได้เป็นผลสำเร็จนะครับก็กลับหายเป็นปกติเป็นนักรบเหมือนเดิมทีนี้พอท่านจุติไป นะท่านเสียชีวิตไปก็ได้เกิดเป็นเทพเป็นเทพก็คือ ก็เป็นเทพที่เป็น บิดาแห่งวงการแพทย์
อื
นะครับครับครับ
ม ค่ะ
และจุดนี้เองที่มีคนมาเลื่อมใสศรัทธาในหมอยาหัวโต ทางศาลเจ้าพ่อนาคราช จึงถือโอกาสก่อร่างสร้างบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ สร้างโรงพยาบาลขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ ยากจน เจ็บไข้ได้ป่วย ได้มีที่รักษา ได้มีที่ช่วยเหลือหลายๆชีวิต ให้มีหนทางรักษาต่อไป ถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมก่อร่างสร้างบุญในครั้งนี้
หากว่าใครอยากจะมาสัมผัสบุญด้วยตัวเอง ก็สามารถเดินทางมาได้ที่จากกรุงเทพใช้เส้นทางหมายเลข สามสิบสอง เลี้ยวซ้ายเข้าอินบุรี ทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด แล้วใช้เส้นทางที่จะไปอำเภอตาคี ถึงวัดจันเสนเลยไปอีกนิด ชิดไปอีกหน่อย ก็จะพบกับศาลเจ้าพ่อนาคราชนั่นเองค่ะ
ธรรมะนะคุณโยม
เพราะบางคนนั้นก็เหมือนกับปิดทองหลังพระ ไม่มีใครเห็น แต่ว่าวันนี้ ทองที่ท่านปิดไว้หลังพระมันล้นจากหลังพระมาอยู่หน้าพระ ก็ทำให้คนได้เห็นถึงสิ่งที่ท่านทำมาตลอด แล้วก็ ทำดีย่อมได้ดี อันนี้ สำคัญที่สุด เพราะว่าพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่าถ้าเราทำดีเราย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว หนึ่งมีความซื่อสัตย์ สุจริตเที่ยงตรงในวิชาชีพของตัวเอง และที่สำคัญ การเป็นองค์กร ต้องสมัครสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกัน อันนี้จะทำให้องค์กรเติบโตก้าวหน้าและมีความเข้มแข็งต่อไป แล้วก็ วันนี้ครูบาก็มาเป็นกำลังใจมา อนุโมทนาขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ในวันนี้ครูบาก็ขอ อวยพรให้พี่น้องขอให้ท่าน จงประสบ แต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความสำเร็จทำอะไร ก็ขอให้คล่องขอให้ง่ายสะดวกไม่ติดไม่ขัด งานดีเงินคล่องเงินทองไหลมามีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานบริวารญาติมิตรคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเดินทางขอให้ปลอดภัยไปดีมาดีมีแต่ชัยยะมีโชคมีลาภมีชัยชนะ เหนือโมมารข้าศึกศัตรูเป็นที่รักและเอ็นดูแก่คนและเทวดาได้อยู่ค้ำชูวรพุทธศาสนาไปจนถึงจิรัฏฐิการอันยืนยาวนานจนถึงพระนิพพาน ก็ขออนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้ทีคายุโกอายุวันโนสุขังพลัง
ธรรมะนะคุณโยม
สัปดาห์หน้าห้ามพลาด แก๊งกกการบุญ บุกวัดช่องแคกราบสรีระสังขารหลวงพ่อพรหมพร้อมทั้งขึ้นเขาหย่นถ้ำจำวัดแรกของหลวงพ่อพรหมที่ได้จำวัดอยู่ที่นี่ พร้อมตำรายาครอบจักรวาลสูตรหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอาทิตย์หน้าห้ามพลาดนะเจ้าค่ะ
ร้อยวัดพันบุญ